ที่มาเขาก็ตั้งท่าเอียงขวาขึ้นมา อันนี้พูดไปหลายคนแล้วนะดูที่ว่าสิ่งที่เรียนรู้โดยหูเนี่ยมันได้ฟังไหม นะมันฟังเสร็จแล้วมันเข้าใจไหม เข้าใจเสร็จปุ๊บมันปรับร่างกายให้เป็นไปตามนั้นได้ไหม ถ้ายังไม่ได้เราก็บอกโอ้เราเป็นคนเรียนรู้ช้าเราอยู่ระดับหนึ่งคือฟังเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน ใช่ไหม เราฟังมากได้ยินแล้วแต่ไม่เคยเข้าใจก็อยู่ระดับสอง นะฟังแล้วเข้าใจอยู่ระดับสามนะ ฟังแล้วเข้าใจแล้วปรับร่างกายได้ถึงจะอยู่ระดับสี่เห็นไหมเราก็ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราก็อยู่ระดับสี่ได้เอง นะรับ <laughs> เมื่อไรก็ตามที่มันเยินนะห้ามเยินเด็ดขาดของสร้างข้อต่อ พลังก็มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเอาความเข้าใจเรื่องพลังเนี่ยมาปรับใช้กับร่างกายให้ได้เมื่อไรก็ตามที่เรายืนท่านี้เราสามารถเบ่งพลังมาที่ฝ่ามือและรักษาสมดุลได้เราเริ่มรวมพลังที่เรารู้จักกับการปรับโครงสร้างร่างกายตามแบบไทเก๊กลองดู
เอาไหน เอาเดี๋ยว
มันจะก้าวหน้าเหรอ นะเชิญ
เผื่อไง
เพื่อเป็นคนระดับสี่ใช่ไหมฟังปุ๊บเข้าใจแล้วปรับร่างกายได้การปรับร่างกายไม่ใช่ง่าย ฝ่ามือเหยียดมีร่องนิ้วเบ่งพลังมาที่ฝ่ามือเบ่งเบ่ง เบ่งพลังมาที่ฝ่ามือ
เอามือไหนอ่ะมือทั้งสอง
ก็มันไม่ได้ระบุข้างคือเป็นฝ่ามือไหน อันไหนที่เรียกว่ามือ พอเริ่มที่จะเบ่งพลังขึ้นมาปุ๊บนะความเสถียรมันก็เกิด เห็นไหม
อืม
สิ่งที่สำคัญเนี่ยเบ่งพลัง ให้รู้จักพลังไม่ได้
เริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ
ยัง
ไอ้ยา
รับ
และระหว่างที่เขาตั้งท่าไปเขาจะต้องรู้สึกอะไรครับ ที่เขาฝึกอยู่เนี่ย
เขาก็ฝึกยืนอยู่ท่าเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะให้ยืนอยู่ท่าเนี่ย
รู้สึกอะไรรู้สึกที่พลังที่มือหรืออะไรครับ
40 นาที ใช่ไหมจนกระทั่งเรารู้สึกได้ทันทีเลยว่า หนึ่งมันไม่เมื่อย การที่มันไม่เมื่อยแสดงว่าเราเริ่มใช้พลังของข้อต่อทดแทนพลังของกล้ามเนื้อ เมื่อไรก็ตามที่เราใช้กล้ามเนื้อมันทนได้ทุกแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวก็เมื่อย
อืม อืม
ใช่ไหมแต่พอเราใช้ข้อต่อปุ๊บกล้ามเนื้อมันคลายตัว นะแล้วข้อต่อมันไม่ต้องมีการเกร็งมันแค่พลังมาคลองเฉยๆความโล่งพลังที่เกิดขึ้นนะรับ <laughs> เราจะตั้งท่าแบบเฉียงตัวอย่างนี้ก็ได้หรือจะตั้งท่าแบบให้ตัวเกือบจะตั้งฉากกับที่ที่เราไปก็ได้แต่ที่สำคัญคือเข้า
เรียนก็ได้
center ไม่ว่าจะเฉียงนี้ก็ต้องเข้า center แต่การที่มุมมันแฉลบเข้าแบบเนี้ยทำให้มันเข้า center ได้ง่ายกว่าเห็นไหม เราต้องรู้สึกว่าฝ่ามือเนี่ยเหมือนกับหนึ่งแผ่นกระดาษความหนานะหนึ่งแผ่นกระดาษและพลังอะไรก็ตามที่มาที่ฝ่ามือเนี่ยมันมุ่งเข้าสู่ center และลงเข้าสู่เท้า และ
ขอถามนิดนึงนะครับระหว่างที่ยืนอยู่เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าอะไรคือกล้ามเนื้ออะไรคือข้อต่อจะไปแยกตรงไหนครับ
ก็ปล่อยให้มันเมื่อย
เอาตัวเมื่อยเป็นหลัก
ตรงไหนที่เมื่อยตรงนั้นแหละกล้ามเนื้อ
อ๋อเมื่อยคือกล้ามเนื้อโอเค
ให้ร่างกายมันสอนเราเลยอ่ะ
อืม
รับนะครับ
แล้วมันก็จะปรับไปที่พึ่งข้อต่อเอง
อันนี้มีแรงของข้อไหล่หลัง นะมันเลยมีพลังต้านอยู่ตามสมควรแล้วก็อันเนี้ยมันลงเข้าสู่เท้าหลังได้นะแต่การใช้พลังของโครงสร้างพวกนั้นน่ะมันทนได้ไม่นาน <laughs> มันทนได้ไม่นานเด็ดขาด
ถ้าอาจารย์ปล่อยก็ คว่ำเลย
และที่สำคัญคือมันมีลักษณะการถมน้ำหนักใส่พอถมน้ำหนักใส่ปุ๊บเนี่ยร่างกายมันเสียสมดุลอยู่แล้วก็ทำแก้คือปล่อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะคว่ำขึ้นมาในเก๊ก จะปล่อยมาก็เฉยก็จะยืนอยู่เนี่ย ยืนอยู่อย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะผลักก็ไม่ไปดึงก็ไม่ขยับนะ
อาจารย์นึกถึงไอ้นั่นเลยนะพออาจารย์ทำอย่างนี้นึกถึงไอ้หนังกำลังภายในก็จะทำอย่างนี้
<laughs> เอาครับ
เขาจะตีเขาจะสู้กันนะเขาจะทำอย่างนี้
รับนะ สังเกตไหมข้อต่อไปแล้ว ข้อต่อไม่มีพลังมาคลองพอมันไม่มีพลังมาคลองปุ๊บมันอยู่ไม่ได้และมือเนี่ยมันไม่รักษาแนวที่เข้าสู่ center นะพลังของมือซ้ายมือขวาเนี่ยที่มันประกบกันปุ๊บเนี่ย เบ่งพลังออกมาที่ฝ่ามือ เราจะรู้จักพลังรูปแบบใดก็ตามเนี่ยเบ่งมันออกมาที่ฝ่ามือ พอมันมีพลังเข้าที่ฝ่ามือปุ๊บเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้าสู่แนว center มันจะไปแนว center ไม่ได้เพราะว่ามันมีการเกร็งของ
กำลังภายใน เหมือนนางกำลังภายใน
ไหล่และบ่าอันนั้นจะขวาง
เมื่อสมัยก่อน
นะ แล้วพอมันขวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะล้มทับ center ถึงแม้จะรู้สึกว่าโอ้เรายืนได้มั่นคงมากขึ้นนะแต่แป๊บเดียวเพราะมันเมื่อยพอมันล้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็หงายหลัง แต่ถ้ามันเข้าสู่ center ได้ เข้าสู่ข้อกระดูกของไหล่ ลงเข้าไปยังแนวแกนกลางลำตัวไปถึงฝ้าลงไปถึงฝ่าเท้าปุ๊บเนี่ยมันจะยืนนิ่งๆสบายๆเลยมันไม่เมื่อยเหมือนเขา นะ งั้นการฝึกที่จะทำให้ตัวโล่งใช้ข้อต่อทานกล้ามเนื้อใช้เวลา แต่นี่คือ concept ของมันฮะ
จับไว้เฉย
แหมนึกจะถือกล้องอย่างเดียว นี่เป็นคนสุดท้ายนะแล้วถ้าผลักแล้วยังผิดอยู่นะแสดงว่า
ๆอันดับหนึ่ง
ไม่ได้ฟัง
อันดับหนึ่ง อย่างน้อยฟังจุดนี้ละ
ฟังเสียงปุ๊บ ไม่ได้ยิน ไม่เข้าใจ
จ้ะ
ปรับร่างกายไม่ได้
ก็
แต่อายุเยอะแล้วยกโทษให้
รับนะ ฟังนะครับฟังตัวเอง
ข้างซ้ายยังไม่สมดุลข้างซ้ายยังไม่ถูก
เอาระดับไหนระดับไหนท่าน
คือขาเนี่ยถึงแม้จะกว้างไงก็ตามนะถ้าข้างบนมันดึงพลังลงสู่แกนไม่ได้นะ
แต่สูงไป
ก็ไม่มีประโยชน์ขาถึงแม้จะแคบนะถ้าลงสู่แกนได้นะแรงที่ผลักมามันก็ลงพื้นเนี่ยอย่างนั้นจะกว้างหรือจะแคบเนี่ยต่างกันนิดเดียวเหลืออย่างเดียวคือมันลงพื้นได้ไหมลงพื้นได้ไหมลงพื้นได้ไหม
อืม อ๋อ อืม เราไม่ทันกำหนดว่าให้เดี่ยวนำไปที่พื้นด้วยใช่ไหมครับ
เข้าแนวแกนกลางลำตัวฝ่าเท้าแน่นลงสู่พื้น เข้ามาปุ๊บเราก็จะจัดแบบเนี้ย
แล้วเหนี่ยวนำลงพื้นไม่ได้เดี๋ยวไปฝึกก่อนครับ
แล้วก็มีวิธีรับหลายแบบคือเขาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยต้าน ไม่แค่จุดสัมผัสเนี่ยอันที่สองคลุมคือแผ่พลังของเราเนี่ยคลุมเขาตอนนี้พลังไม่มีทางเข้ามาสู่ตัวเราเลยถ้าต้านเนี่ยยังมีการปะทะกันอยู่นิดเรายังต้องรับแต่ถ้าคลุมปุ๊บเนี่ย
สบายสบายดิ relax relax สบายสบายไม่เก่ง
พลังเขาออกมาไม่ได้
เก่งอ่ะ
เนี่ยก็แล้วแต่ว่า
สบายสบาย
เราจะฝึกพลังเราแบบไหนใช้ต้านเพื่อ
ทิ้งทิ้งอย่างเงี้ยทิ้งไปก่อนแล้วก็
ดูการบริหารโครงสร้างร่างกายหรือจะคุมดูความสามารถของจิตในการที่แผ่พลังออกไปนะ
แล้วก็
แล้วก็ซับพลังเราเข้ามา ดูพลังเราเข้ามา มีท่านี้ท่าเดียวรับตั้งหลายแบบนะ
ซึ่งตรงนี้
แบบที่โหดที่สุด
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับเนี่ย
มีบ้างแต่ไม่ค่อยสำคัญ
ไม่สำคัญสำคัญตรงที่
นะ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือมันเข้าแกน
ถ่ายลงเท้า
แล้วลงพื้นได้ไหม
โอ้ยตรงเข้าแกนเนี่ยมันแกนมันอยู่ไหนเนาะ
แกนอยู่กลางทรวงอก
เส้น
ต้น
เล็กๆนิดเดียวจากกระหม่อมถึงจุดฝีเย็บและแตกเอาสู่ข้อกระดูกสะโพกและลงไปยังกลางหัวเข่ากลางข้อเท้าและวิ่งไปจนถึง
กระหม่อม
หยงฉวน นะไปถึงปลายนิ้วกลาง อันนี้คือแกนมันจะเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้อย่างที่
ได้
ได้เลย